ว่าอีพาไปหุงกับท่าเลยนี่
อ๋อ
ให้เป็นดังเลยต่อเดียว พี่หลวงไปบ้านก่อนนะ
ค่ะ
ก่อไฟสักนิดแล้ว บรรยากาศจ้าเล่รอบๆ เย็นบายวันนี้จ้า คนหน้าไม้เหลา ล้างจานมาเรียบร้อยแล้ว ตั้งบนไฟเลยพี่น้องเอ้ย พี่หลวงจงก่อไฟใบกล้วยนะครับ ปิดสักนิด ล้างสะอาดแล้ว คอยตามมาแลนะครับ ว่าข้าวนี่มันสวยพันพรือพี่น้องเอ้ย
ยิ่งหุงยิ่งได้รับโชคสองชั้น เพียงซื้อข้าวหอมมะลิตราห้าทิศถุงสีน้ำเงิน ขนาด 5 กิโล โชคชั้นที่ 1 สะสมรหัสคูปองครบสามรหัส แลกรับทันทีข้าวพวงแก้วม่วง 1 กิโล โชคชั้นที่ 2 รับสิทธิ์ลุ้นทองและรถมอเตอร์ไซค์ ตั้งแต่ 20 ตุลาคม 2566 ถึง 10 มกราคม 2567 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่วิรัชทุ่งสงค้าข้าว พี่น้องเอ้ย ยวบยวบ
ยวบยวบเลยพี่น้องเอ้ย ลองแลน้ำจุบสิพี่น้อง ผักกะแยงครับพี่น้อง ต้องน้ำจุบเลย รสชาติได้ บรรยากาศได้พี่น้องเอ้ย